สวัสดีครับ อุณหภูมิปกติของ อีซูซุ TFR นะครับว่าจะ ขึ้นอยู่ระดับไหน ซึ่งของคันนี้ก็จะอยู่ ประมาณเดี๋ยวคอยดูนะครับว่าจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคันนี้ก็จะ ใส่วาล์วน้ำปกตินะครับไม่มีการถอดนะครับ ครับก็เนื่องจากว่ามีเพื่อนสมาชิกสอบถามช่างอ้วนเข้ามาเยอะนะครับว่าอุณหภูมิของ อีซูซุ TFR เนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางคนก็บอกถ้าขึ้นสูงไปเนี่ยกลัวว่า มันจะร้อนไปไหมนะครับว่าขึ้นสูงนี่สูงขนาดไหนหรือว่าต่ำนี่ก็ต่ำขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ คันนี้เครื่องเดิมๆนะครับยังไม่ยังไม่ได้ทำเครื่องยังไม่ มีปัญหาในเรื่องของ การผ่าเครื่องทำเครื่องฟิตเครื่องนะครับ ส่วนอื่นๆก็ยังปกติอยู่นะครับ ดูแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ เห็นไหมครับอุณหภูมิของ อีซูซุ TFR เนี่ยถ้าระดับปกติเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่มีไม่มีขึ้นไปขนาดนี้แล้วอาจจะเกินนิดๆนะครับในสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวเนี่ย แล้วก็ การวิ่งรถไกลๆเนี่ยอากาศข้างนอกร้อนเนี่ยก็จะอาจจะมีสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ไม่มาก ซึ่งก็ถือว่าเป็น ความร้อนปกตินะครับขณะนี้นะครับ วิธีดูว่า ร้อนขนาดไหนที่อันตรายนะครับก็คือ อย่าให้ขีดนี้ขึ้นไปถึงขีดแดงนะครับหรือว่าสูงเกิน สองในสามนะครับเนี่ยสองในสาม หรือว่าสาม สามส่วนสี่ก็ได้สามส่วนสี่ก็ได้จะได้ละเอียดขึ้น ถ้าเข็มอุณหภูมิขึ้นไปถึงสามส่วนสี่เมื่อไหร่เนี่ยก็ถือว่า ระบบน้ำหล่อเย็นของเรามีปัญหานะครับเราก็ต้องมาตรวจเช็คนะครับ เพราะว่าบางท่านก็อาจจะ เป็นกังวลนะครับ วันนี้ผมก็เลยนำเอาอุณหภูมิของ อีซูซุ TFR มาให้ดู ว่าระดับปกติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไป เช็คอุณหภูมิดูนะครับว่าที่หม้อน้ำหรือว่าที่ด้านหน้าเนี้ย อุณหภูมิจริงๆแล้วขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดองศา เจ็ดสิบหกองศานะครับ ดูที่ท่อล่างนะครับ ท่อน้ำล่าง สี่สิบหกองศา เพราะว่าน้ำก็จะมีการระบายความร้อนนะครับ ดูอุณหภูมิของ น้ำมันเครื่อง นะครับแต่ก็จะเท่ากันกับอุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นนะครับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง ค่อยเสียมั่ง นะครับค่อยเสียนี่ร้อนมากเลย เกือบร้อยองศา ครับนี่ก็คืออุณหภูมิปกติของ อีซูซุ TFR นะครับ ซึ่งคันนี้ช่างอ้วนก็ใช้มาตั้งแต่ มือหนึ่งเลยนะครับตั้งแต่ป้ายแดงเลย จนทุกวันนี้นะครับก็อุณหภูมิก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ